สแกนมือทั้ง แอลกอฮอล์ คือว่าเป็นสมบูรณ์แบบอยู่ ในการคัดกรองเขา บ้านตัวหรือ หาบ่ได้แล้ว
มันเครื่องอย่างแม่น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  บอกว่ามันไม่เงี้ยเท่า
พยายามคัดกรองตลอด แต่บ่มีแม่ก็แจกแม่ทันที มีแต่บอกนายกต้องนะหางบ ตัวต่องอขอนแก่นภาคเจ็ดคือเก่าตัวนี้มากกับ ถ้า มีเจ้าหน้าที่
ผ่านได้ค่ะ
แต่มีเจ้าหน้าที่อยู่นี่ศาลบอกว่า ผ่านยังไม่ได้นี่ก็
แต่พอผ่านเขาก็ติดตามมันมีจออีกจอหนึ่งอันนั้นอยู่
เออไม่ผ่านนี่ก็ กักตัวไปเลยไหม เอาเขาไปห้องพยาบาล
ผ่านได้ค่ะ
นี่
เอาไปยานนี่ร้องหาบ่ผ่าน
ได้เป็นเตาออกก็จังเอาออก ถ้าได้ผมเป็นตะลงทอดก็ลงละ คือเอาผู้ออกจากหมู่อยู่ <laughs> ตัวยากตายครับ พยายามคัดกรองตลอด แต่บ่มีแม่ก็แจกแม่ทันที
กรณีที่นักเรียนที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิดนะครับ เรียนผู้ปกครองว่าเรา วันแรกที่รับทราบว่ามี ความเสี่ยงเกิดขึ้นที่หมู่บ้านบอนเขียวเราก็ได้ให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าวหยุดเรียนไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า หยุดไปก็เข้าสู่กระบวนการของสาธารณสุข นะครับที่ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันไวรัสโควิดซึ่งมีการตรวจหาเชื้อเชิงรุก จนปรากฏว่ามีพบผู้ติดอยู่สองรายนะครับ ให้มั่นใจได้ว่า หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานักเรียนกลุ่มนั้น น้องๆเขาไม่ได้มาเรียนหนังสือร่วมกับเพื่อนเลยนะครับ